หัวเชื้อช่วยทำอะไรได้บ้าง สมมุติเราพูดในกรณีเป็นหัวเชื้อน้ำมันดีเซลเนาะหนึ่งเพิ่มค่าซีเทน ไม่ใช่ออกเทนนะ ออกเทนมันจะเป็นพวกแก๊สเบนซิน แต่ถ้ามันเป็นค่าซีเทนเนี่ยมันคือค่าจุดระเบิด พี่ๆหลาย ๆ คนอย่างเงี้ยเวลาที่เขาบรรทุกหนักๆ หรือว่าแบกเยอะๆอย่างเงี้ยการที่เราใช้หัวเชื้อเนี่ยมันจะช่วยให้เวลาที่เราจะต้องวิ่งขึ้นเขาหรือว่าวิ่งหนักอะวิ่งแบกมันจะทำได้ดีขึ้น อย่างเช่นว่าของเดิมค่าซีเทนมันเท่าไหร่ ก็คือมันก็ตามมาตรฐานแหละค่าซีเทนมันก็อยู่ที่ ห้าสิบ แต่ถ้าสมมุติว่าเราใส่พวกหัวเชื้อก็ไปเพิ่มเนี่ยค่าซีเทนมันก็จะสูงขึ้น อัตราการเติมมันก็หนึ่งต่อ ห้าสิบเนาะแต่ถ้าถามว่าดีเซลที่เป็น high premium อะค่าซีเทนมันก็สูงกว่าอยู่แล้ว แต่ว่าราคามันก็จะสูงกว่า เพราะฉะนั้นเนี่ยส่วนใหญ่แล้วคนที่ขับรถบรรทุกเขาก็จะไปใช้หัวเชื้อ เพราะหัวเชื้อเนี่ยมันยังไปช่วยในการสลายคราบเขม่าต่างๆ ด้วย แล้วก็ทำให้หัวฉีดเนี่ยมันมีอายุการใช้งานที่ยืนยาวขึ้น ก็อาจจะเติมหัวเชื้อเป็นประจำทุกครั้งเวลาที่เราเติม ก็ควรจะใส่ในปริมาณที่แนะนำไว้อย่างถูกต้องก็คือ หนึ่ง ขวดต่อน้ำมัน ห้าสิบ ลิตร พี่อาจจะซื้อมาเองก็ได้แล้วให้เด็กเติมให้ไม่มีปัญหาเลย แต่ว่าที่ปั๊มก็มีจำหน่ายเหมือนกัน ราคาก็อยู่ประมาณ สาม ขวด หนึ่ง ใบแดง สามารถที่จะหนุนหนุนเด็กปั๊มได้ เพราะว่าเด็กปั๊มที่นี่ก็ชอบบริการลูกค้าอยู่แล้ว ซื้อเป็นกำลังใจให้น้องๆหน่อย